Telematics มันเป็นมากกว่านั้น
เทเลมาติกมันเป็นมากกว่านั้นแล้วมันคืออะไร
นี่แหละวันนี้เรากำลังจะบอกว่า telematics เป็นมากกว่านั้นนะครับไม่ใช่ว่าเอ้ยมันอยู่ตำแหน่งไหน
เออ
มันผ่านกรมขนส่ง
เออ
มันเอ้ยผมต้องการต่อทะเบียนอ่ะ
อ่า
ผมต้องการอยากรู้ว่ารถอยู่ไหนอ่ะโอเค เรื่องนี้มีอยู่แล้ว
อ๋อ
Hino Connect มีให้อยู่แล้วเป็นมาตรฐานพื้นฐานแต่วันนี้ Hino Connect เป็น Advanced Telematics อย่างไร
ครับ
อืม
ในสิ่งที่พี่ๆพูดมาเนี่ย
ครับ
เรากำลังอยากจะบอกว่า นี่คือประโยชน์ที่ไม่มี GPS เจ้าไหนมี ผมกล้าบอกแบบนี้
ว้าว
เราต้องการบอกให้ทุกคนรู้ว่า
สุดจัด
Hino Connect สามารถช่วยเตือนการเข้าศูนย์ได้อย่างตรง ตรงอะไรตรงกับไมล์หน้าปัดรถไง
อ๋อ
ตรงกับไมล์หน้าปัดรถ คุณสามารถเข้าระยะเข้าศูนย์นะครับมันไม่ใช่แค่อุปกรณ์บนรถธรรมดาแต่มันเตือนกับการเข้าเช็คระยะฮีโน่ยังคงอยู่ในรถของฮีโน่ของทุกคนเนี่ยยังอยู่ในอ้อมอกของฮีโน่อยู่นะฮีโน่ยังดูแลอยู่นะสองคืออะไรเราบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้นทุนการขนส่งมันเกิดจากอะไรบ้างมีหลายๆอย่างเลยแต่อันนึงคือบางครั้งเราไม่รู้ว่าอะไหล่แต่ละตัวมันเสียตอนไหนเราเห็นไฟโชว์บนรถคนขับจะบอกว่าเห็นไฟโชว์ไฟเตือนแล้วยังไงล่ะแล้วคุณจะต้องเข้าศูนย์ไหมอาจจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่เราไม่รู้แต่วันนี้ไฟเตือนเหล่านั้นไม่ได้เตือนแค่หน้าปัดคนขับรถ
อ่า ครับ ถูก ครับ อืม เออเออ ครับ
มันเตือนให้พี่ที่เป็นเจ้าของรถด้วย
จริงเหรอ
มันเตือนให้ศูนย์บริการด้วย
ว้าว
มันเตือนให้ฝ่ายบริการของฮีโน่ด้วยนั่นคือประโยชน์
โอ้ สุดมากนะครับ
มันเตือนหมดทุกคนที่มันเตือนได้อะ
นั่นน่ะดิผมถามว่าวันนี้การเตือนนั้นมันเตือนกับคนขับรถจะบอกเอ้ยเรื่องเล็กหรือเปล่าเดินไปเช็คดูไม่รู้ว่าเป็นอะไรเดี๋ยว
ครับ
อ่ะใช่
รออาทิตย์หน้าค่อยเข้าศูนย์แล้วกันแต่วันนี้ถ้ามันเตือนไปที่วิศวกรของฮีโน่ล่ะ
เออ ครับ
มันเตือนไปที่ศูนย์บริการของฮีโน่ล่ะ
อืม
เขาจะดูแลพี่ยังไงเอ้ยอันนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดาละพี่รบกวนเอารถเข้าศูนย์ในจุดที่ใกล้ไหม
เออ
อันนี้คือประโยชน์ของ GPS
สุดมากจริง
อันนี้จริงอัน
หรือประโยชน์ของ
ครับ
นี้จริง
Telematics นี่คือ ข้อมูลของ Telematics เรากำลังบอกว่า Telematics คือการอ่านข้อมูลจาก ECU รถ
ครับ
เข้ามาที่ตัวของเราแล้วถามว่ามาที่เรายังไงมันวิเคราะห์ข้อมูลมันเตือนในเรื่องสำคัญให้มันเตือนในเรื่องที่จำเป็นให้พี่เรื่องบางเรื่องจำเป็นกับศูนย์บริการเรื่องบางเรื่องจำเป็นกับเจ้าของ
อืม อืม ครับ
เรื่องบางเรื่องอาจจะจำเป็นกับฮีโน่เพราะว่าฮีโน่อยากจะเตือนอยากให้รถคันนี้มันอยู่กับพี่ไปนานๆ
อืม
พี่ซื้อรถออกรถไปคันนึงเนี่ยจ่ายเงินเท่าไหร่
อ
ถามว่ามันจะคุ้มไหมืถ้ามันดูแลพี่ทุกคนถาม
ม
ใช่
ว่าใครที่ดูแลตรงนี้ฝ่ายบริการก็จะช่วยดูด้วย
ครับ
ฝ่ายบริการของฮีโน่ก็จะช่วยดูเรื่องเหล่านี้ด้วยนะครับ
ครับ